SunitJo Travel Channel ครับกินไส้ก้อน Vietnam นะ
แนะนำนะครับ YouTube ผม channel ของเราแล้วก็ผมก็มี คน Vietnam ติดตามผมเยอะแล้วก็มาคอมเมนต์มาเยอะนะฮะแต่คอมเมนต์ภาษา Vietnam ผมก็ต้องเข้าไป Google คอยแปลต้องขอโทษคน Vietnam หลายคนนะที่ว่าไม่ได้ ตอบเพราะว่าไม่เวลาตอบเลยต้องมานั่ง แปลภาษา Google ก่อน
ตอนนี้ก็ relax นั่งสบายๆฟังเพลง Vietnam นะคำบรรเลงนะครับในบรรยากาศของทัวร์แม่โขงเดลต้านะฮะ ที่กรุงไซกอน Vietnam นะครับกรุงไซกอนอาจจะ Vietnam โฮจิมินห์ด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศ เล่นดนตรีสดนะฮะแล้วก็เขาจะมีการให้ทิปนะฮะคนละ20,000หรือ 2,000 นะ
10,000 ก็ได้ครับ 10,000ใครมาก็ให้เขาแล้วแต่เขาไม่บังคับ
10,000 20,000 แล้วก็ให้ ไม่ให้ก็ได้
คุณยังไม่ให้ก็ได้เขาไม่บังคับคุณ
คือเป็นการให้ทิป
แต่ว่าให้เขาดีกว่ามันน่าเกลียดนะ
ส่งเสริมการร้องเพลงของเขานะครับเพื่อเขาจะได้มีรายได้อะไรบ้างนะฮะสำหรับกรุ๊ปทัวร์ เพราะตรงนี้ก็ไม่ได้คิดค่าชมค่าอะไรนะครับนู่นครับเป็นการร้องด้าน
เขาไม่ได้ขายของนะ
นั่งกินน้ำชาไปนะครับ มีผลไม้สวนแจกที่มีสวนผลไม้นะครับ สำหรับทัวร์ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้นนะ
One two three
เดี๋ยวพาไปดูสับปะรด ต้นไม้สับปะรดนะฮะเดี๋ยวพาไปดูครับ
อ้าวบัวได้มาสองอัน
แปลกแต่จริงฮะ สับปะรด Vietnam อยู่บนต้นไม้นะครับนี่ครับ แปลกแต่จริงไหมครับ ก็จะมีโอ้มะละกอ อันนี้แก้วมังกรนะฮะ แล้วก็มีอะไรเอ่ย รังนกนะนี่ครับบรรเลงเสร็จแล้วนะครับ ก็เขาจะเล่นดนตรีสดพวกพิณพวกกีตาร์พวก ซออู้อะไรเงี้ยเป็นดนตรีพื้นเมืองของ Vietnam แล้วก็ ร้องเป็นภาษา Vietnam ด้วย หลังจากเสร็จเรียบร้อยก็จะแยกย้ายกันนะนี่ครับนี่คือบรรยากาศการกินเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ แยกย้ายกันขึ้นเรือต่อนะครับ <coughs> สำหรับทริปต่อไปก็ไปจุดอื่นนะครับสำหรับแม่โขงเดลต้า ทัวร์นะครับ <coughs> ป๊อปเซีย
It's mine now.
À, con hello chưa?
ชันชัยไปทางไหนอ่ะตกลงไปทางนู้นเหรอ อ๋อไปตาม step เขาเหรอ
เนี่ยไปโดนที่มาทางเขาเลยอ่ะ
ก็ผมนึกว่าจะไปขึ้นเรืออีก
ต้นไม้มันออกเป็นผลไม้ได้เนี่ย
เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วครับ ต่อไปไปล่องเรือแน่นอนทีนี้ไป เมื่อกี้ผมลัด step ไปหน่อยนะครับผมไปรอทางนู้นเลยก็พอดีเขามานั่งกินมานั่ง
อ๋อเหรอ อ๋อเรืออยู่ด้วยเหรอ
ชมฟังดนตรีกันนะฮะ
เขาขึ้นเรือที่ไหน
ขึ้นเรือตรงนู้นเป็นเรือ canal น่าสนใจมากเป็นเรือเล็กไปตามคลอง
อ๋อโอเคโอเค
น่ากลัวจะอยู่ในแพ็กเกจทัวร์แล้วนะครับราคา ล่องเรือพี่ทางหน้านู้นไปดูมาแล้วเมื่อกี้
อ๋อมีเรืออีกลำหนึ่งละ
มาหลายลำ
มัน
เป็น
อืม
ขึ้นลำไหนก็ได้
เรือในคลองอ่ะเหมือนคลองดำเนินสะดวกอ่ะ
เขาไม่มัวรอหรอกมัน
อ๋อ
เหมือนเขาทำเป็นชุดไปเลย
ตามเป็น step ของเขาเราต้องตามเขานะครับ
คือก็อาจจะทำงานร่วมกันหมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ SunitJo ลัด step ไปนู่น <laughs> ไปรอเขาวิ่งตามนะครับไกด์
สงสัยเขาร่วมงานกันนะแล้วก็จ่ายค่าเหมากันนะ
เรื่องจากนี้ไปก็ไปอีกที่นึง
ใช่ใช่ใช่
พรุ่งนี้ก็จะมีขี่รถจักรยานขี่อะไรเงี้ย
อ๋อครับครับ Now we are going to the pier. Is that way? Okay. We are go to canal boat with group about 20 person with Mr. Bob here and Shanchai. You see .net.
.net
<laughs>
โอเคมีเจอแล้วเนี่ย
Okay. Now we are staying in the Saigon City. We are come with group Mekong Delta tour, city tour ครับ
ส่วนตัว
ก็ราคาประมาณ
Today one night
today one night how much I forgot
800,000 ดอง
800,000 ดองมันไปนู่นด้วย
รวมไปเขมรด้วยนะ800,000
ไซกอน
ดอง
อ๋อครับนี่ก็เพื่อนใหม่ของคุณชันชัยนะครับเขาจะตามตลอดเลยครับ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกของแกหรือเปล่านะครับผมก็หน้าเหมือนกับเปี้ยอ้วนๆเหมือนกันเลย
<laughs>
<laughs> ผมก็งงไม่รู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
ลืมชื่ออยู่นะ
<coughs> ก็คือสรุปว่าพอเราไปนอนด้วยกันหมดนะครับที่เมืองอะไรเกิ
เกินเธอ
นเธอนะครับ ก็ไปพักที่นู่น
อันนี้หมีเธอไปเกินเธอ
เมืองเกินเธอนะฮะห่างจากที่นี่ไปประมาณ กี่กิโลเมตรเอ่ยอู้นี่ครับ
แหยงแหยงแหยง
นี่
เล่นเล่นเล่น
สวน ลำไยที่ SunitJo
แหยงแหยงแหยง
กินเมื่อกี้ ลำไยนะครับนู้นด้านบน
ที่นี่เขาเรียกว่าลำไยควาย
สวนผลไม้
ครับหวานดีนะฮะ ตะกี้ซิปิโจ้ได้ซื้อมาซิปิโจ้ซื้อมาโลเท่าไหร่ตะกี้นี้
โลละ50,000
50,000ตกเรา
80 บาท
80 บาท ก็ไม่ได้ถูกนะ แพงกว่าบ้านเรานะบ้านเรา60
80บาท
บาทนะ ถ้าบ้านเราน่าเรียกว่าลำไยกะโหลกนะ
กะโหลกแต่มันนี่มันเนื้อหวานนะผมชอบมันหอมด้วยหวานด้วย
เหมือนกันไหมเหมือนบ้านเรารสชาติ
รสชาตินี้ดีกว่าครับอันนี้ต้องยอมรับเลยที่นี่หวานกว่า
ของเขาอย่างออกฉ่ำๆเหมือนกัน
มันฉ่ำกว่าหวานกว่า
บ้านเรามันออกแบบร่วนๆ
ครับ
Oh my God. Do you remember the movie Up?
แต่บ้านเราชอบกินร่วนนะ
อันนี้อร่อยครับ พี่ก็ทานฟรีผมป๊อบเสียทานฟรีพี่ป๊อบเสียก็ยังบ่นอีกครับไม่แน่ใจเขาแกเป็นอะไรกันนะครับ
ฟรีฮะ
I
เดี๋ยวจะให้ซื้อสักโลนึง
Yeah, and you remember the little kid.
คือกินไม่ครบฮะต้องกินให้ครบก่อนฮะเพราะว่ากินลูกเดียวเองครับ
อ๋อเหรอ เมื่อกี้SunitJo บอก
อย่าวิจารณ์ได้ครับว่าเต็มที่ว่าอร่อยไหมอร่อยงั้นคุณซิพิโจช่วยซื้อมาอีกโลหนึ่งครับ
อ๋อได้ครับได้ครับนี่ข้างหน้ามีขายเดี๋ยวชี้ให้ดู
อันนี้คือน้ำอ้อย
นี่ กาแฟหยดกาแฟหยด
กาแฟหยด Vietnam
กาแฟหยด Vietnam
Vietnamese
มาที่ฮานอยได้กินกาแฟหยด
Exactly the same.
มาที่ โฮจิมินห์นี่ไม่ได้กินกาแฟหยด
โอ่งเขาใส่อะไรเนี่ยใส่น้ำเหรอ
น้ำกินน้ำ ใช้
What my name? เมินเห มินเห เขามินเหนี่คือลูกชายของ ชัยนะฮะ แกทิ้งลูกไว้ที่นี่ไม่รู้แกทิ้งไว้เมื่อไหร่
อาจูอย่าง
เนี่ยพ่อลูกนะเราฝากดูแลกัน เป็นข่าวงานนี้
เนี่ยลำบากแล้วเนี่ย ต้องนั่งเลี้ยงลูกเออ
I was saying
เขาติดพ่อเขา ติดพ่อเขา
อันนี้เป็นคิวเรือนะครับเรือที่ออกนะครับคิวเรือ นะครับ
Sáng 10, sáng 4 24. 6 tiếng bình ơi. ตรงนี้ไฮไลท์คือเป็นเรือแจวนะครับ เดี๋ยวเคยพาล่องเรือแจว
นี่ลำไยด้านนู้นนะใครซื้อลำไย
พูดนะครับ รอบเลยครับ
ต้องเรือ
ผมกองเชียร์นะฮะเรียกเรือแจ
เรือแจวเรือแจวเรือแจว
นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆจะบอกสวิโจสิผม อยู่
Boat you can boat come with me 1 2 3 4 okay you 5 person okay come on come on oh wait wait for guide I don't know how much free included sure no free free but pay for tip for driver boat driver จ่ายทิปให้เขาด้วย
เอาจากที่เบื่อกี่คนละหมื่น
ก็แล้วแต่เขาให้ใส่หมวกครับเวลามีมันร้อนนะเขาจะให้ใส่หมวกนอกไปเนี้ย
ก็เหมือนเมืองไทยไงที่พะเยาอ่ะ ต้องทำในแบบเราเลย
Come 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 take a photo come come okay yeah.
1, 2, 3, 4, 5, 80.000.
Thank you นี่ครับถ่ายรูปแล้วครับ สำหรับสาว Vietnam นะฮะคนนี้ โอเคเลยยิ้มตลอดนะครับเขา ก็กลุ่มพวกเราเนี่ยในโซนนี้ประมาณ20คนนั่งรถบัสมาคันเดียวกันนะครับ ก็จะพักอยู่ด้วยกันนะฮะสำหรับ2วัน1คืน นี่ครับเรือมาสักครู่ถ่ายไปแล้วนะฮะ โอ้โหสุดยอดครับเดี๋ยวไปดูตอนลงเรือแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ บ๊ายบาย
โอ้โห เรือมันเยอะว่ามันแต่เรือมันไม่มีน้ำเห็นน้ำเลย โอ้โห
ลงได้เลย ฮะ
มองไม่เห็นกองแล้วก็มีแต่เรือ น้ำไม่เห็นน่ะ
We go boat.
แสดงว่าการท่องเที่ยวก็ดีมากเลยนะครับนี่ฮะดูนะ
Đi 6 chiếc đi à. Dạ dạ.
ฮะ
One boat, how many person? One boat.
À, bao nhiêu một thuyền mấy người vậy?
เรียกว่า
Dạ.
คนมาเที่ยวเยอะ จริงๆครับบอกเลย
Four person please. Dạ.
Four person?
Yes, yes sir.
Five? แค่
Four, four only.
เอา four
Alright. Please go get. Ra Cồn Phụng nha chị.
หนึ่ง สองสามสี่สี่ คน
Đò Cồn Phụng á, bến tàu Cồn Phụng á.
อ๋อลำหนึ่งนั่งได้สี่คนนะฮะ
Dạ dạ dạ. Đâu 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 đâu.
Gia đình đây đi một chuyến rồi.
Dạ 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 gia đình.
สี่คนมา
สี่คนไม่เป็นไรครับ
เรานั่งสี่คนอะไรคนหนึ่งมาบอกแซน
Mấy người không được đi hai chiếc anh.
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ
ชัยมา
SunitJo Travel Channel ครับ
Dạ hai đứa nhỏ. Có hai đứa nhỏ này.